ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก รากไส้เพื่อไทยเคยด่าคนละครึ่งต่อให้สิ่งที่ทำดีนะครับถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับก็จ้องจะโจมตีก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับสิ่งที่เพื่อไทยทำตอนนี้คือการแจกเงินนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าพรรคเพื่อไทยเองนะครับถามว่าวันนี้นะครับประเด็นมันอยู่ที่ว่าวันนี้นะครับการแจกเงินนะครับก็ว่ากันไปแจกกลุ่มเปราะบางมันก็เกิดประโยชน์นะครับแจกเงินกับคนพิการก็เกิดประโยชน์แต่คำถามคือ พรรคเพื่อไทยเคยด่าเรื่องโครงการคนละครึ่งเคยด่าเรื่องของการแจกเงินนี่คือประเด็นที่เขาพูดถึงกันนะครับแต่ประเด็นในการแจกกลุ่มเปราะบางแจกคนไอเนี่ยประชาชนได้ประโยชน์อันเนี้ยนะครับคนไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้แต่คนพูดถึงประเด็นที่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับเคยด่าเรื่องของการแจกเงินแต่สุดท้ายตัวเองก็มาแจกเงิน แจกเงินเองเหมือนคนที่นะครับถมน้ำลายลงไปที่พื้นแล้วเลียกลับขึ้นมานี่คือปัญหานี่คือคำถามนี่คือประเด็นที่มีการพูดถึงกันยี่สิบเจ็ดกันยายนสองห้าหกเจ็ดจากกรณีนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรี รัฐมนตรีนะครับว่าการท่องเที่ยวและกีฬาและเลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวว่าจะมีการฟื้นฟูโครงการเราเที่ยวด้วยกันและคนละครึ่งล่าสุดดร.กิตติทัศน์นะครับชัยประสิทธิ์นักวิชาการอิสระและอาจารย์ด้านสถาปัตยกรรมนะครับสอนพิเศษด้านปรัชญาการการเมืองโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุว่าเดี๋ยวผมจะนั่งทำรายชื่อคนของพรรคเพื่อไทยที่เคยด่าเรื่องคนละครึ่งว่าทำไมไม่แจกเป็นเงินสดหรือด่าว่านะครับแจกเงินผ่านสวัสดิการแห่งรัฐเป็นการแบ่งแยกประชาชนและต้องพิสูจน์ความจนให้ครบทุกคนเลยครับแล้วจะได้เห็นกันว่านักการเมืองพร้อมที่จะพลิกลิ้นได้เสมอต่อให้สิ่งที่ทำดีแต่ถ้าอยู่ฝ่ายตรงข้ามก็ต้องพูดให้ไม่ดีแต่กลับกันถ้าเป็นของตัวเองหรือพวกเดียวกันทำไอ้สิ่งที่ตัวเองเคยด่าว่าชั่วร้ายพวกคุณก็พร้อมจะกลับคำได้ในทันทีดร.กิตติทัศน์นะครับโพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก อีกว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงใช้กรรมของพรรคเพื่อไทยไปละกันครับสมัยคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด่าพลเอกประยุทธ์เอาไว้เยอะตอนนี้ก็ต้องมารับแล้วนะครับว่าเคยด่าเขาในวันนั้นคือวาทกรรมการเมืองล้วนๆเพราะสุดท้ายการกระทำของคุณในเวลานี้มันก็สะท้อนให้เห็นว่าโครงการนั้นนะครับมันดีต่อส่วนรวมจริงๆคนละครึ่งทุกคนต้องจ่ายครึ่งหนึ่งรัฐจ่ายครึ่งหนึ่งเป็นการกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยได้จริงไม่ใช่รับเงินไปแล้วเอาไปเก็บหรือนะไปคืนหนี้นอกระบบ นอกจากนั้นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในยุคนั้นยังป้องกันไว้ด้วยว่าไม่สามารถใช้ซื้อสินค้าแบบเหล้าบุหรี่การพนันสิ่งเสพติดแต่ตอนนี้ป้องกันไม่ให้ร้านสะดวก หรือแม้แต่นะครับป้องกันไม่ให้ร้านสะดวกนะครับสะดวกซื้อยักษ์ใหญ่เข้าร่วมโครงการเพื่อป้องกันการครหาเรื่องของนายทุนใหญ่ และเมื่อใช้การกระตุ้นเศรษฐกิจนะไปถึงมือของผู้ขายรายย่อยจริงๆ แต่การแจกเงินยุคนี้โอนให้ หนึ่งหมื่น บาท โดยไม่มีอะไรปิดกั้น เมื่อคนได้เงินเสร็จจะเอาไปทำอะไรก็ได้ ไม่ตรงวัตถุประสงค์ที่ทำให้หมดทุกอย่าง วันนี้ประชาชนคงได้เห็นแล้วนะครับ ว่าอะไรเป็นอะไร อันนี้ก็คือข้อมูลก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับถมน้ำลายลงพื้นแล้วก้มลงไปเลียนะครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่บอกว่า นะ พวกพรรคตอแหลครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า อัปเดตฟังครับ